อาหารญี่ปุ่นจานหนึ่งที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับก็คือตัวนี้แหละครับท่านผู้ชม
ครับผม ครับ
ปลาซาบะ
ปลาซาบะย่างซีอิ๊วครับ
ย่างซีอิ๊วเครื่องปรุงอะไรบ้างครับ
ก็คือน้ำซอสนะฮะ
อันนี้เป็นซอส
ซอสเทริยากิ
ซอสเทริยากินะครับซึ่งถ้าตามห้างสรรพสินค้าก็มีขายเป็นเทริยากิตัวนี้แหละครับ
ครับผม ก็มีขาย คือขิงดองฮะ
ขิงดอง
เสิร์ฟแกล้มกันคาวฮะ
อ๋อขิงดองนี่พอย่างปลาเสร็จเอาขิงดองไว้ข้างๆ
ครับ ข้างๆใช่ครับ
เพื่อกินกับเนื้อปลาจะได้แก้คาวได้
แก้คาวครับ
นะครับ จานนี้เป็นปลาซาบะย่างซีอิ๊วนะครับ
ใช่ครับ
เป็นอาหารที่คนไทยรู้จักกันดีนะครับ
ยอดนิยม
นอกจากจะกินกันในร้านอาหารญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้มีขายทั่วไปแล้วเป็นปลาซาบะย่างซีอิ๊วแต่ปัญหาคือปลาซาบะย่างซีอิ๊วทั่วไปเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ออกมาแล้วมันไม่อร่อยบ้าง
กลิ่นคาวมาก
มีกลิ่นคาวบ้างยิ่งตามห้างสรรพสินค้าที่เขาย่างใส่เป็นแพ็คๆเนี่ย
ใช่ครับ
แรงมากเลยเป็นเพราะอะไรครับคุณณัฐวุฒิ
ครับ เพราะว่านะครับ ธรรมชาติของป่าคือปลาทะเลน้ำลึก
ครับ อ่า
มันจะเยอะ ทีนี้เมือกด้านนอกนะฮะ
ตามผิวปลา
ครับ ตามผิวปลา
อ่า
คือเขาต้องมีการซับให้ไม่มีเมือกนะครับ
อ๋อตรงนี้เองนะฮะ
ครับผม
หมายว่าปลานี่พอแล่เสร็จล้างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ล้างเสร็จเรียบร้อย ต้องซับให้แห้งก่อน
ต้องใช้ผ้า ใช้ผ้าขาวแบบนี้ซับ
ผ้าขาวครับผม
ใช้กระดาษทิชชู่ได้ไหม
ก็ได้เหมือนกันครับ
ก็ได้เหมือนกันแต่ที่ดีที่สุดคือใช้ผ้าแห้งเนี่ยแหละซับ
ครับผม ใช้ผ้าแห้งนะซับ
ผ้าขนหนูเนี่ยนะฮะซับคือซับให้แห้งเพื่ออะไรครับ
ครับผม เพื่อซับน้ำคาวปลาออกมาฮะ
น้ำที่อยู่ตามผิวที่เป็นน้ำกลิ่นคาวๆเนี่ยนะออกให้หมดเลย
น้ำ ตามผิว ใช่ครับ ออกให้หมดเลย
แล้วก็พอไปย่างแล้ว
ก็จะได้หอมกลิ่นเนื้อปลาจริงๆไม่มีคาว
ไม่มีคาว คุณณัฐวุฒิทำให้ดูเลยครับ
ครับผม
นะ ในเบื้องต้นทำยังไงก่อนครับ
สดก็ปลานะฮะซับ
พอเราได้ปลามาแล้วนะฮะ เอาผ้าขนหนูสีขาวเนี่ยนะฮะหรือสีอะไรก็ได้นะครับ
ซับเลย ครับผม
ซับให้แห้งทั้งผิวด้านนอกนะครับ
ด้านใน
และเนื้อด้านใน นะครับ ซับให้แห้งให้สนิทเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่แห้งเนี่ยไอ้เมือกปลาที่เป็นกลิ่นคาวๆนี่จะตกอยู่
ใช่ครับ
นะฮะ มันเวลาเราไปย่าง
ซับจนแห้งเลยครับ
นะฮะต้องให้แห้งเลย
จนเนื้อปลาแห้งไม่มีเมือกแล้ว
ครับ
แล้วค่อยนำไปย่างนะ
ก็จะทำให้
จะเป็นเตาถ่านก็ได้นะครับ
เป็นเตาถ่านก็ได้นะครับ
ครับ
ใช้เวลาในการย่างนานไหมครับคุณณัฐวุฒิ
ก็ประมาณข้างละสี่นาที
ข้างละสี่นาทีนะครับเอาละครับเข้าไปเลยครับ
ครับผม
ย่าง
ครับ
ระหว่างที่กำลังเอาปลาซาบะเข้าไปย่างในเตานะครับ
ครับผม
เราจะต้องเอาอะไรไปทาเอาเครื่องปรุงรสไปทาอะไร
อ๋อ ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ในเนื้อปลาไหม ไม่ต้องเลยนะครับ
ครับผม
ให้ปลาสุกเท่านั้นเอง
ครับ คือธรรมชาติของปลา
นะครับ อ่าเพราะว่าปลาซาบะจะบางมากเนื้อปลาจะบางมากเพราะฉะนั้นการสุกจะเร็ว
แล้วก็ ครับผม ครับผม
นะครับการย่างปลาซาบะด้านละสี่นาทีเนี่ย
ครับผม
จะสุกพอดีเลย
ก็พอดีครับ
ถ้านานกว่านั้น
ก็จะไหม้ครับ
จะไหม้ตรงผิวมันนะฮะอ่าแล้วอันนี้ได้ที่แล้วนะครับ
ครับผม ก็ได้ที่แล้วนะครับ
ได้ที่แล้วนะครับ โอ้โหออกมาเนื้อปลาเนี่ย โอ้จะหอมเลยนะครับ คนญี่ปุ่นเขาจะกินปลาซาบะกันมากนะครับ
ครับผม
ครับ แล้วเดี๋ยวนี้คนไทยก็นิยมเหมือนกัน
เป็น
ครับ อ๋อสวยเลยครับกำลังดีเลย